ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับกราบเรียนท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนะครับท่านพีรพัฒน์ พรศิริเลิศกิจนะครับชาวจังหวัดจันทบุรีรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรตินะครับในการต้อนรับคณะกรรมการซึ่งเดินทางมาตรวจ เยี่ยมโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดจันทบุรีในวันนี้นะครับให้กับของภาคเอกชน ครับเพราะว่าถ้าล้มดีล้มมีคุณธรรมราคาผลไม้ก็จะไม่ขึ้นไม่ลงแบบหวือหวานะครับก็คงจะคุยกับล้มสำหรับเยาวชนมาตั้งแต่ปี 2546 นะครับโดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานว่า จังหวัดจันทบุรีเป็นเลิศในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นคนดีสู่สังคมและเป็นหนึ่งนะครับโดยไม่พึ่งพายาเสพติดก็ได้มีคำสั่งแล้วก็ปรับล่าสุดก็เมื่อ ปี 2556 ที่ผ่านมานี้นะครับคำสั่งที่ 111 นะครับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีนะครับที่ พระองค์ท่านได้เสด็จในฐานะเป็นประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE พระราชทานพระราชวโรกาสเสด็จเยี่ยมนะครับ นอกจากนั้นเราก็มีการรณรงค์นะครับในเรื่องของรณรงค์ผ่านสื่อต่างๆนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมหลักการมาตั้งแต่ปี 2553 นะครับ ซึ่งเป็นการนำเด็กและเยาวชนนะครับมาก็คงจะได้ไปตรวจเยี่ยมกัน นะครับก็คือที่โรงเรียนลาซานจันทบุรีมันดาพิทักษ์ที่เทศบาลมะขาม นะครับส่วนโรงเรียนสื่อออนไลน์ก็มีทางเลือกต่างๆเยอะนะครับการแสดงออกโดยใช้หลักนะครับของ TO BE NUMBER ONE นะครับซึ่งเป็นหนึ่งได้โดย
ขึ้นมาเท่าไหร่ยังไงแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในระดับทองเนี่ยนะคะก็จะมองในเรื่องของ การ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเครือข่ายในระดับจังหวัดแล้วก็ภายนอกจังหวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้อง
นะครับจังหวัดก็จะได้40คะแนนครับส่วนอีก60คะแนนนะครับจะไปเจอกันที่เมืองทองธานี
นะครับโดยพยายามสร้างจุดหลักคือเอาของโรงเรียนนาซานโรงเรียนศรียาซึ่งเริ่มพัฒนาแล้วเนี่ยมาเป็นตัวหลักเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดสำหรับกลุ่มที่จะเป็นวิทยาเป็นแกนนำสำหรับ TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษา รวมทั้งในชุมชนของที่ต่างๆในชุมชนเองเราก็จะใช้ชุมชนที่เป็นชุมชนหลักตอนนี้เราก็เลยจับที่เท